สวัสดีครับททบห้าและ เอ เอส Play นำคุณผู้ชมมาติดตามฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ ยี่สิบสี่ ของฤดูกาลนะครับ เป็นเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ เมืองทองเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในส่วนของการบรรยายวันนี้ผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกริกชัยคุณโทครับ
ครับ
เริ่ม battle ครับฟรีคิกครับซ้ายของธีรทรเปิดเข้าไปมง แล้วก็ลงไปช่วยเกมรับด้วยนะครับเอริอาเยเตะสกัดทิ้งขึ้นมาเลย แต่เกมที่แล้วนี่ เล่นเป็นกองหลังเลยครับเหมือนกับทีมชาติซึ่งมาโน่ก็มาดูด้วยเอ้าจังหวะนี้บุญทวีโอ้โหเห็นเป็นของเล่นเจมาซิก้าแล้วสุดท้าย มาฟาวล์โอ้โหนอกกรอบนะครับตรงนี้โอ้โหเกือบจะเข้าไปข้างในนิดนึงครับบุญทวี
บอลลั่นนิดเดียวโดนฉกแล้วโอ้โหพา จี้ตะลุยเข้ามาในกรอบเลย เดี๋ยวดูจังหวะที่เนี่ยครับโอ้โหถ้าไม่ดึงตรงนี้เนี่ย ยาวแน่นอนครับ
ระยะใกล้ขึ้นครับฟรีคิกมุมเดิมคราวนี้เป็นรัตนากรปั่นโอ้โหจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหลักไก่ยิงเสาแรกตรงนี้ขึ้นนำเร็วครับบุรีรัมย์ หนึ่งศูนย์ ครับ
นาทีที่แปดเท่านั้นนะครับฟรีคิกที่ บุรีรัมย์ได้ครับประตูแรกของรัตนากรใหม่คามิในฤดูกาลนี้นะครับ พีรพงษ์เองเอาไม่อยู่นะครับ ดูจังหวะ เปิดเสาแรกไว้พอสมควรนะครับโอ้โห ก็พยายามจะขยับเข้ามา ให้ทันนะครับเหมือนจังหวะที่ขยับออกไปด้าน อีกข้างหนึ่งไว้ก่อนนะครับทำให้จังหวะนี้ผวามาอีกทีหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันเอาไม่อยู่ไปแล้วนะครับทางพีรพงษ์ ข้ามกำแพงมาบอล นี่ครับจริงๆก็ไปทันนะครับแต่ปัดเอาออกไม่อยู่ครับ กลายเป็นประตูของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
เดินบีบเพรสเลยนะครับทางฝั่งของสุภโชคพีรพงศ์ มาที่โฮชา ให้บุญทวี แปะไกลๆนะครับวิลเลมพอป พลิกแล้วเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนตรงนี้ถือว่าประมาทเลยครับแล้วเข้าซ้ายของสัสลักษณ์ได้ลองใส่ก็หลุดไปเยอะเลย
โอ้โหเปลี่ยนแบบพลาดจังๆเลยครับ ไปเข้าทางศศลักษณ์นะครับ
จ่ายขนาดเส้นมาวิลเลมปอฟ ให้ฝากเอาละครับออกมาที่พอปอีกทีดูทำธีรทรพอปอ้าวหนีตรงนี้ได้โอ้สวยเลยครับเรียกฟาวล์
อืมสเต็ปลูกนี้นี่ถึงกับต้องเสียฟาวล์เหมือนกันนะครับทางธีรทร สับมาตรงนี้นะครับธีรทร เข้ามาตรงนี้ไม่ได้เจอบอลนะครับ
เฮนรี่อาร์ดิเยนะครับอยู่ในกรอบ เลือกเข้าไปชกมาก่อนครับศิวรักษ์แล้วบอลสองยิงลูกนี้ อ่าก็บังคับทิศทางยากหน่อยนะครับจะเอาลงก็ไม่ได้ครับเจอบีบแล้วอธิคุณ ตัดกลับมาครับเป็นบุรีรัมย์ได้บอลอีกแล้วครับพีระดล ออกมาสัสลักษ์ไขประโคนสปินขึ้นมาแล้วครับทางนฤบดินทร์เดี๋ยวไม่ได้ให้หักแล้วลองเปิดเข้ามาเองบอลตกแล้วโอ้โหแท็บลูกนี้ยังหลุดนะครับแล้วเตะสกัดทิ้งโอ้โหบอลเหมือนจะไม่มีอะไรสุดท้ายได้ยิงด้วยครับบุรีรัมย์
โอ้ยังไวครับ ดูเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนทางได้ด้วยนะครับแต่พีรพงษ์เองโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆครับจังหวะมัน ใกล้ตัวเขาแล้วก็
ฝากไปที่บุญทวีเทพวงศ์ครับ อายุมาซิก้ามาแล้วโอ้โหจ่ายวันนี้ บอลขวาสนามนี่น้ำหนักไม่ค่อยดีครับเสร็จทางบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งแล้วธีราทรเปิดเป้าหมายคือโบลิงกิจะให้ดูดลูกนี้ไม่อยู่ครับ
ครับ ถ้ามีโอกาสได้ตั้งลำเล่นง่ายๆเนี่ยก็ อาจจะถึงหน้าประตูได้
โบลิงกิครับพลิกกลับมาโอ้โหแทงช่องนี้สปีดของทางมาซิก้าจี้บอลได้ได้เปรียบมาซิก้าล็อกโอ้โหจะล็อกอีกทียังติดทางเจสเปอร์นี่โฮมครับ
สามคนนะครับตรงนี้กว่าจะเอาอยู่แต่สุดท้ายเนี่ยโดนจับล้ำหน้าไปแล้วนะครับ ดูครับบรุนกิ ให้มาโอ้โหก็ เลื่อมอยู่นิดนิดนึงนะครับถ้าดูจากรายที่ ผู้ช่วยผู้ตัดสินยืนอยู่ครับ โอ้โหแต่
หัวชา แทงเอาแล้วครับจังหวะนี้แกะออกมาได้ดีนะครับขึ้นทางซ้ายสปีดขึ้นมาแล้วครับสุพรปิดด้วยการอภพมีเวลาเลยครับเล็งเจอกับทางศศลักษณ์ตัดเข้าในสุพรซัดไก่ลูกนี้โอ้โห มาไม่รู้ว่าห่างแค่ไหนแต่ว่ามุมนี้ได้เสียวเลยครับ ตัดมาอีกทีครับธีรดลให้สุภโชค เปลี่ยนออกด้านข้างมา มาซิก้าดวลกับทาง บุญทวีหักเข้าในฝากทำชิ่งตรงนี้ยังอ่านเกมไว้อยู่ครับทางลูคัสโฮชาโอ้โหสองคนเล่นกันนี่เจาะได้ถึงเลยครับ
ครับโอ้โห
วีระเทพป้อมพันธ์ พาบอลขึ้นมาเองครับ สายมีเปิดทางอยู่สุพร เข้ากลางมาอาติคุณมีท้วม บงศกรชัยคุณเทวิน แล้วเปิดขวายัดเข้าในจังหวะแรกเอาเลยครับไม่ชาร์จโอ้โหไม่ได้ครับมีตัวขวางอยู่โอ้ถือว่าทำสวยเลยครับจังหวะนี้เมืองทอง
โอ้แต่เริ่มที่จะโจมตีได้หมัดหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ บอลเปิดมาตรงนี้นะครับ บุญทวี แล้วดูจังหวะยิงตรงนี้โอ้โหยิงเหมือนจะไม่ดีเองอะครับ เพราะว่า เปิดมาแทบจะ ถวายทานมาแล้วแล้วดูจังหวะเข้าหาบอลตรงนี้
โอ้โห
โอ้แป๊กพลาดไปเองครับซาดอมิสเยฟ
บอลของทางโบลิงกิโอ
โอ้โห
้ จังหวะนี้เอาละครับเอาละครับมาแบบนี้เดือดหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ
โอ้เดี๋ยวต้องดูภาพช้าอีกทีนะครับแต่ว่าคนที่นอนไปคือวิลเล่นพร้อมครับ
ครับแล้วก็มาริโอนี่เองครับดู action ตรงนี้ก่อนครับ
แต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเดี๋ยว
ครับ
วี เอ อาร์ เนี่ยเช็คอยู่แล้วนะครับ
ครับอ่ะดูครับ
โอ้โหกลางไว้เหมือนกันครับ
โอ้โห ใช่ครับ กลางแขนแล้วก็ มีไปโดนบริเวณ ใบหน้าเต็มๆเลยครับของวิลเลียมป๊อปแต่ก็ต้องดูว่าผู้ตัดสินจะมองยังไงครับ
เข้าข่ายที่คุณเกือกใช้บอลนะครับหนึ่งในสี่กรณีก็คือการเช็คใบแดงนะครับ อ้าวสรุปแล้วคือไม่ต้องเช็คนะครับ อ่ะรอดไปครับแล้วก็เป็นใบเหลืองนะครับ นฤบดินทร์เขี่ยให้กับศศลักษณ์แล้วก็เผาเวลาจนจบในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกครับ บอลของทางบุรีรัมย์มาต่อครับอายุมาซีก้าเปิดมาสอดสลักเกี่ยวเข้าซ้ายซัดลูกนี้เลยยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่แล้วนะครับเจ้าพี
ไปเกี่ยวออกมาได้ด้วยครับ
ครับก่อนจะตั้งเกมได้ต้องใช้เวลาสักพักเลยครับเมืองทอง โบลิกีครับดีดมาให้กับทางสุภโชคล็อกตรงนี้เอาแล้วครับช่องเปิดดีดออกมาที่อายุมาซีก้าต้องฝากไว้ที่บุญทวีแล้วแหละครับมาซีก้าจี้ตัดเข้าในแล้วซัดลูกนี้โอ้โหยังติดทางโฮชานะครับบอลไม่พ้น สุภโชคเกี่ยวมาโฮชามงดีนะครับบอลเบาก็ไม่ห่างตัวพีรพงษ์เรือดินครับ ทิ้งบอลข้ามลายกองหลังมาพื้นที่ว่างครับได้ทางซาดอมิซาเยฟข้างหลังมีอยู่นะครับ ตัดเข้าในเองครับซาดอ ซาดอยังฝืนลุยขึ้นมาให้ต่ออาติคุณเปลี่ยนออกมาซ้ายเร็วสุพรให้เอาแล้วครับตรงนี้ดีวงศกรถึงเปิดไม่ได้ครับเจอสุรก้าดันหลังอยู่ สุพรโอ้โหเลาะตรงนี้แหวกมายังได้ต่อพลิกเข้าในเปิดมาไม่แม่นครับติดรัตนากรมงจังหวะสองโบลิงกิตัดนะครับเข้าทางสุภโชคให้ต่อมาเอาแล้วครับสองต่อสามมาซิก้าสปีดความเร็วมีให้ออกมามาซิก้าจี้เข้าในกรอบเขตโทษหักดวลกับทางโฮชาเอายังติดครับอีกทีหนึ่งไหลกลับมาโบลิงกิ ให้สุภโชคดึงจังหวะสองตรงนี้เอาเลยครับ
อืมล้ำหน้าไป
อ้าวล้ำหน้าแล้วแต่จังหวะแรกครับไม่ใช่เพียงแค่แฟนบอลบุรีรัมย์นะครับแฟนบอลเมืองทองนี่ก็
<laughs> ครับ
วันนี้รอเอาเสื้อของบุรีรัมย์มาให้ธีราทรเซ็นเหมือนกันนะครับ โบลิงกิโยกตัดเข้าในมาแล้วโอ้โหจังหวะเปิดแม่บอลตกพื้นแล้วก็ผ่านหน้าปากประตูไปครับบุญทวีมีเวลาครับเล็งแล้วก็เปิดมาเสาไกลกรวิทย์บงชงเข้าในไม่มีใครตรงนั้นครับ ได้บอลทางพีระดล จ่ายมาสุภโชคสารชาติ สุภโชคเลี้ยงจี้กินพื้นที่กันมาก่อนครับแล้วก็ทิ่มต่อมาพื้นที่ว่างโบลิงกี้เบียดไว้ก่อนจังหวะแรกเล็งแล้วก็ยกโอ้โหยังติดทางโฮชาตามมาแก้ตัวได้ครับ
โอ้โห โอ้โหดูว่าเกือบจะเสร็จบูรินกิเลยนะครับ
เล็งแล้วก็ออกด้านข้างจ่ายตัดแผงหลังมาเลยครับบอลถึงสุพรแต่งเข้าขวาแล้วก็โยนมาเสร็จทางพรรษาก่อนบอลสองตั้งให้วงศกรปั่นลูกนี้โดนไม่เต็มแล้วซัดอีกทีหนึ่งยังไม่ได้ครับอาดิเยเข้าทางซัดลูกนี้โอ้โห ยังมีสุรก้านะครับตามอยู่
อุตส่าห์ไปคล้องบอลมาได้นะครับ
เอาละครับเริ่มเห็นสุรก้าครับขึ้นมาวางบอลบ้างครับ สุภโชคออกข้างมา ตำแหน่งของศศลักษณ์แทนที่โดย แล้วซัดโอ้โหลูกนี้ไม่โยนมา เอาอีกทีนะครับศศลักษณ์เล็งแล้วก็ได้บ่งโอ้โหสุดท้ายนี่ก็กลายเป็นทางพีรพลนินเก็บไว้ได้นะครับ มาพัฒนากรให้ พีระดลแทงเอาแล้วครับบอลของสุพนัทเราเลือกโอ้โหยิงตรงนี้เข้าทางโบลิกีซัดอีกทีโอ้หลุดไปเองครับ
โอ้โหเหมือนจะยิงจังหวะแรกไม่ดีเลยด้วยครับ
ปลายออกซ้ายมาที่วัฒนากรเล็งหาจังหวะเอาหักเข้าในทีนึง ฝากมากรวิทย์ หมุนเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษแล้วยกแก้มาสวยนะครับบุญทวีไหลต่อมาซาดอดึงเอาเลยครับ หักกลับมาวิลเล่ปอฟซัดลูกนี้ก็ยังติดครับพรรษาบังไว้ได้ วิลเลียมป๊อปอีกทีหนึ่งให้เอาละครับซาดอโอ้โหยังยาวติดพันษาอีกแล้วครับแล้วสุภโชคแต่อ้อมมาบอลยังมีฉลับนะครับ วิลเลียมป๊อป ออกมาวัฒนากรสวัสดิ์ละครเล็งแล้วครับได้เปิดอ้อมเข้าไปอันนี้จะขึ้นบกโอ้โหจังหวะขึ้นคือระยะมันก็ไกลจากประตูด้วยครับ ป๊อป เปิดเปลี่ยนเข้ามาไม่ดีครับเข้าทันนฤบดินทร์ให้เข้ากลางมาพีระดลซัดลูกนี้ก็หลุดไปครับ
มีช่องให้ลองยิงไกลดูบ้างเหมือนกันนะครับพีระดล
ต่อบอลไปมาเนี่ยก็เหมือนเผาเวลาทิ้งด้วยนะครับเพราะเวลาเหลือน้อยด้วยคราวนี้ได้โยนยัดอ้อมเข้าไปขึ้นมงโดยโฮชาก็เบาแล้วไม่ตรงกรอบด้วยครับ ช่วงครึ่งหลังนี่จังหวะการเพรสคือวันนี้ครับแทบจะไม่ค่อยได้เพรสเลยแล้วออกจังหวะแทงมาได้ทางโบลิกินะครับหลุดซะด้วยโบลิกิมีขวางอยู่ทางโฮชาแล้วก็ได้ครับโอ้โห
โอ้ ต้องปรบมือให้กับ โรชาเลยเพราะก่อนหน้านี้ยังปฐมพยาบาลตัวเองตะคิวครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ไม่ยอมครับยังสปรินต์แบบโอ้ตายเป็นตายครับ แล้วยังสไลด์
โอ้โห
ถึงด้วยครับ
ต้องไปลุ้นครับเปิดมาธีรทร ยัดกลับคืนมาที่เดิมอ้าวแล้วจังหวะมง ไปเข้าทางสุพนัทลุยขึ้นมาสุดท้ายโอ้โหฟาวครับทางวีรเทพป้อมพันธ์
ครับใบเหลืองไปด้วยครับ
ฟรีคิกนะครับ สัตว์ลูกนี้รัตนากรคราวนี้ติดกำแพงนะครับ บอลเข้าทางศศลักษณ์ ยิงก็ไปติดทางกรวิทยา สายของวัฒนากรเปิดเข้าในมามงได้ครับสุรากา จะเกี่ยวบอลหนีเล่นต่อไม่ได้ครับอองทูแต่บอลยังเข้าทางธีรทรยัดขึ้นบนมา ลึกไปถึงบุญทวีครับ เหลืออีกไม่กี่วิจะครบสามนาทีแล้วนะครับน่าจะเป็นเพลย์สุดท้ายต้องหนุนยาวแล้วนะครับบุญทวี ให้มาวัฒนากร แล้วก็จังหวะจะเตะแต่ไม่ทันแล้วครับจบเก้าสิบนาทีครับ
ครับ เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุกมาชนะเมืองทองยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับประตูชัยจากรัตนากรใหม่คามินะครับ